วันนี้ผมจะมาสรุปสูตร burn ไขมันแบบลดความอ้วนได้แรงสุดเลย ข้อหนึ่งผมให้ไปเลยคือคำว่าสนุกต่อเนื่องทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าชีวิตการออกกำลังกายเป็นเหมือนกับการแปรงฟัน การออกกำลังกายเหมือนกับการอาบน้ำการออกกำลังกายเหมือนกับการที่เราไปเล่นสวนสนุกสักอย่างหนึ่งตื่นมาเราอยากทำมันก็จะทำให้เรามีความต่อเนื่อง ข้อที่ 2 คือเลือกเวลาในการจุดระเบิดไขมัน ผมไม่ได้บอกว่าเช้าดีสุดไม่ใช่ มันมีงานวิจัยบอกเลยว่าเช้าก็ดี เที่ยงก็ดี บ่ายก็ดี เย็นก็ดี เพราะสมองของเราจะจดจำเวลาเดิม หลายคนก็บอกว่าถ้าฉันชอบออกกำลังกายกลางแดดล่ะ แต่ใจหนึ่งก็กลัวอย่าไปกลัว ถ้าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายกลางแดดก็โบกเลย ทาครีมกันแดดมาเลย ผมแนะนำแบบนี้อย่างเช่น ถ้าคนไข้ผมเนี่ยเขาไปออกกำลังกายตอนเช้า แล้วเขาโดนแดดประมาณ 8-9 โมงเช้า 10 โมงเนี่ยเขากลัวเป็นฝ้าผมบอกว่าป้องกัน การป้องกันสำคัญที่สุดทุกคน แต่เพียงแต่ว่าหลังจากที่เรากลับเข้ามาที่บ้านอาบน้ำล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ทา Whitening Active Plus ตอนเช้า แล้วก็ทา Perfect Skin ตอนก่อนนอน ผมบอกเลยว่าไอ้2ตัวนี้ผมออกแบบมาเพื่อป้องกันการเกิดฝ้ากระในผู้หญิง หรือผู้ชายที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว หรือคนที่ต้องโดนแดดเป็นประจำดังนั้น Whitening Active Plus ทาเช้าเลย แล้ว Perfect Skin ทาเย็น ถ้าใครก็ตามบอกว่าอยากลองทั้ง2ตัว โปรโมชั่นโคตรพิเศษนะครับเพียวไว้ทาตอนเช้า 680 Perfect Skin ทาตอนเย็นนะครับหรือก่อนนอน 550 ซื้อคู่กันผมให้ราคาเดียวเลยคือ 680 ดังนั้นใครสนใจพิมพ์ 680 แล้ววรรคด้วยจำนวนเช่น 680 วรรค1จะได้ไป 1 คู่ กลัวลืมแคปหน้าจอนี้ไว้ แล้วส่งให้แอดมิน ข้อ 3 สำคัญมากนะครับสำคัญกับทุกคน เพราะถ้าเราอยากจะรักษาระบบการเผาผลาญดังนั้นโปรตีนขาดไม่ได้ ร่างกายเราจะพยายามสลายโปรตีนหลังจากอายุ 25 อยู่แล้ว ถ้าเราจะสร้างกล้ามเนื้อ แต่เราไม่ทานโปรตีนก็เหมือนกับเราบอกโรงงานผลิตกล้ามเนื้อบอกว่าอ้าวผลิตกล้ามเนื้อหน่อย แต่ฉันไม่ให้วัตถุดิบนะ เป็นไปได้หรอ เป็นไปได้หรอที่เราทานโปรตีนน้อยๆ แล้วแบบคาดหวังว่าฉันจะรักษาเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อไว้ ส่วนใครก็ตาม อยากลองทานเหมือนป้าป้าหม่าม้าผมนะครับเวย์โปรตีน 1 กล่องนะครับมีอยู่ 10 ซองนะครับราคาปกติคือ 1,100 บาท พิเศษเลย ใครที่ซื้อเวย์โปรตีน 1 กล่องจะได้ shower gel ตัวนี้นะมูลค่า 350 บาท ผมแถมให้เลย ไม่ต้องซื้อแถมเลยนะครับ ดังนั้นใครพิมพ์ 1,100 วรรค 1 จะได้เวย์โปรตีน 1 กล่อง แล้วก็ได้เจลอาบน้ำไป 1 ชิ้น แบบนี้เป็นต้น ข้อ 4 คือเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำขาดน้ำก็หมายความว่า ร่างกายของเราอ่ะก็จะมีพลังงานส่งไปที่อวัยวะต่างๆน้อยด้วย พอพลังงานส่งไปน้อยก็ burn น้อย ดังนั้นการที่ร่างกายเราขาดน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ้วนง่าย แต่ถ้าเราดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะช่วยทำให้เราเนี่ยกระตุ้นอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ ดังนั้นง่ายๆทุกคนดื่มน้ำเปล่าข้อ 5 มีคนถามว่า เราจำเป็นต้องทานวิตามินกระตุ้น burn ไหมผมบอกว่าก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ การที่เราจะกินวิตามินกระตุ้น burn ผิดไหมไม่ผิดแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยมีวิตามินที่ใช้ในการ burn พลังงานอยู่แล้ววิตามินที่ช่วย burn เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีทานในอะไรวิตามิน B ทานในอะไรแมกนีเซียมนี่ส่วนใหญ่จะได้จากผักผลไม้อยู่แล้วแต่ถ้าคิดว่าเอ้ย เพื่อความชัวร์ฉันจะได้วิตามินซีวิตามิน B1 ถึง12ได้แมกนีเซียม ครบแน่นอนทุกวันนะแนะนำให้ทาน New CB วันละ1แคปซูลพอแล้ว New CB โดยปกติ1กระปุกก็ทานไปนะได้1เดือนอยู่แล้ว1กระปุก650 บาทถ้าใครอยากลองนะทานแบบที่ผมทานนะครับแถมเจลอาบน้ำให้ด้วยนะครับเจลอาบน้ำ350 บาทใช่ไหมดังนั้นซื้อ New CB 1กระปุก650ได้เจลอาบน้ำแถมไปเลย350พิเศษมากไลน์นี้แถมแหลกนะครับ New CB แถมเจลอาบน้ำให้พิมพ์650วรรคแล้วก็ตามด้วยจำนวนโอเคข้อ6นะง่ายๆนะเวลาที่เราอยากจะกำจัดไอ้เนื้อเหลวๆออกไปนะ ให้กลายเป็นกล้ามเนื้อถ้าเราดึงไขมันออกกล้ามเนื้อจะแน่นขึ้นถ้าเราทานโปรตีนแล้วออกกำลังกายกล้ามเนื้อจะแน่นขึ้นนะ